สวัสดีนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมานำเสนอเรื่องการวิเคราะห์และสรุปผลของแลบที่หนึ่ง นะคะ เรื่องแลบที่หนึ่งเราทำเรื่องเกี่ยวกับการหาค่าความถ่วงจำเพาะของปูนซีเมนต์และเถ้าลอยนะคะ ทีเนี้ยตอนนี้นิสิตทำแลบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นิสิตก็ได้ตารางหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือมันจะมีตารางนี้เขาเรียกว่าตารางผลการทดสอบนะ อันนี้ตัวอย่างนี้เป็นการทดสอบปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่หนึ่ง นิสิตทำการทดลองสองครั้งก็ได้สองค่านะคะ นิสิตสามารถคำนวณหาค่าต่างๆในตารางนี้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้จากตารางนี้เราจะนำมาเขียนการวิเคราะห์ผลและก็การสรุปผลนะ แบ่งเป็นสองอย่างนะ วิเคราะห์กับสรุป เรามาดูส่วนของการวิเคราะห์ผลก่อนนะคะ การวิเคราะห์ผลของการทดสอบเนี่ยก็คือเอาผลที่ได้ตารางผลที่ได้เนี่ยมาดู ว่ามันถูกต้องมันดียังไงนะคะ มันดีไหมถูกต้องไหมนะคะ อ่าก็จะประกอบด้วยสองคำถามนะคะ ที่เราจะต้องเขียนลงไปในนี้ ตอบคำถามสองข้อนี้ที่เราจะต้อง เขียนลงไปก็คือหนึ่งผลการทดสอบของเราดีไหม ก็คือเป็นการดูว่าค่าการทดสอบทั้งสองครั้งเนี่ยมันมันดีไหมมันใกล้เคียงกันไหมอย่างไรนะคะ ก็อธิบายให้ผู้อ่านผลฟังนะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือเป็นการทดสอบเออเป็นการบอกว่าผลที่เราได้เนี่ยแม้ว่าครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองมันจะใกล้เคียงกันนะคะ แต่เราไม่รู้ว่ามาเออชาวบ้านเขาได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะนำผลที่เราได้เนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยไปเปรียบเทียบกับข้อมูลที่เราได้ค้นคว้ามาว่าเป็นอย่างไรใกล้เคียงกันไหมนะคะ ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่หนึ่งมันควรจะมีค่าความถ่วงจำเพาะเท่าไหร่ ชาวบ้านเขาทำได้เท่าไหร่นะคะอ่าเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ผลก็จะเป็นการตอบคำถามสองข้อนี้นะคะ ในการเขียนนะคะอ่าเรามาดูกันตัวอย่างอาจารย์ เอาให้ดูเนาะอันนี้เป็นตารางที่สมมติว่าเราทำได้ตารางนี้ออกมา ก็จะมีการทดสอบครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองคำนวณละได้ค่าความถ่วงจำเพาะมาครั้งที่หนึ่งได้เท่านี้ครั้งที่สองเท่านี้เฉลี่ยแล้วได้เท่านี้นะคะ เราก็จะมาเขียนนะคะ อาอาจารย์จะตอบคำถามข้อแรกก่อนว่าเออการทดสอบทั้งสองครั้งเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหมเราก็จะมาเขียนก่อนว่าจากการทดสอบหาค่าความถ่วงจำเพาะของปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่หนึ่งทั้งสองครั้งเนี่ยเราพบว่านะคะพบว่าครั้งที่หนึ่งเราได้ค่าความถ่วงจำเพาะเท่ากับเท่านี้ สามจุดศูนย์เก้าเจ็ด ครั้งที่สองเราได้เท่ากับ สามจุดหนึ่งสองหนึ่ง นะคะ พบว่ามีความแตกต่างกันอยู่ที่เท่าไหร่เราก็เอาสองค่านี้ลบกันเอาตัวมากลบด้วยค่าตัวน้อยออกมามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ นะคะอันนี้คือความแตกต่างของสองค่าที่เราทำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง โดยเราก็จะพบว่าทั้งสองครั้งเนี่ยมีค่าใกล้เคียงกันนะคะทำไมเราถึงรู้ว่ามันใกล้เคียงกัน ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ ทำไมถึงใกล้เคียงกันเพราะว่ามาตรฐานมันกำหนดไว้ว่านี่ไงคะอ่านะคะ มาตรฐานกำหนดไว้ว่าค่าความแตกต่างของผลการทดสอบที่ใช้ผู้ทดสอบคนเดียวกันอยู่ในแลบเดียวกันเนี่ยไม่ควรจะแตกต่างกันเกิน ศูนย์จุดศูนย์สาม อ่านะคะเราได้ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ แสดงว่าไงคะอ่าก็ใกล้เคียงนะคะเพราะน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์สาม นะคะก็เลยใกล้เคียงกันนะคะอ่า ทีนี้พอมันใกล้เคียงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เลยเอามาบวกกันหารสองเป็นค่าเฉลี่ยเราก็พูดต่อไปดังนั้นปูนซีเมนต์ที่ทดสอบได้เนี่ยมีค่าความถ่วงจำเพาะเฉลี่ยเท่ากับ สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะไอ้ สามจุดหนึ่งหนึ่ง นี่ก็มาจากค่าเฉลี่ยสองค่านี้เนาะอาจารย์ก็แสดงไว้ให้ดู เนี่ยนะคะนี่คือการเขียนการวิเคราะห์นะคะเพื่อดูว่าสองค่าของเราเนี่ยมันใกล้เคียงกันไหมนะคะ จากนั้นไม่พอนะคะเราก็ต้องไปดูอีกว่าชาวบ้านก็ทำได้เท่าไหร่นะคะ ก็คือ เป็นการตอบคำถามข้อที่สองนะว่าข้อจากข้อมูลที่ค้นคว้านั้นเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูนะคะวิเคราะห์ผลจากข้อมูลที่ได้จากการค้นคว้านะคะสามารถค้นคว้าข้อมูลมาจากสองแหล่งก็คือเว็บไซต์หรือว่าจากหนังสือหนังสือก็ได้จาก ทั่วๆไปที่เกี่ยวกับห้องกับ วิชา Math Test เนี่ยนะอาจารย์ได้ให้อ้างอิงมาแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่การแนะนำวิชานี้ตั้งแต่แรกๆหนังสือก็จะมีในห้องสมุดนิสิตจะไปค้นคว้าในห้องสมุดก็ได้นะคะหรือใครอยากจะค้นคว้าในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูว่าอาจารย์ไปค้นคว้าจากเว็บไซต์มา ก็ได้เว็บไซต์นี้เว็บไซต์อาจารย์ search ใน Google เนี่ย search ใน Google แล้วก็พิมพ์เข้าไปค่าความถ่วงจำเพาะของปูนซีเมนต์มันก็ออกมาหลายเว็บไซต์มากนะคะเวลาเราดูเราไม่ใช่ว่าเราเอาเว็บไซต์ไหนก็ได้เราก็ต้องดูว่าเป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือไม่ใช่ว่านาย A นาย B เขียนนะคะเราก็ต้องดูรู้แหล่งว่ามันมาจากที่ไหนนะคะอันนี้เรามาดูมันมาจากไหนที่อาจารย์หามามันมาจาก civil dot eng dot cmu dot ac dot th เนี่ยก็คือภาควิศวกรรมโยธา โท <coughs> ษที <coughs> มหาวิทยาลัยเอ่อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะคะเขาได้เขียนไว้บนเว็บไซต์นะคะเกี่ยวกับ Cement Property เนี่ยนะคะพอเราคลิกเข้าไปดูในเว็บไซต์นี้มันก็จะบอกว่าเป็นการทดสอบค่าความถ่วงจำเพาะของปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกนะคะ อ่าเขาได้เขียนทฤษฎีอ้างอิงไว้ว่านะคะว่า อ่าว่าทฤษฎีอ้างอิงไว้ว่านะคะ ว่าอย่างไรเรามาดูนะ เลื่อนให้เห็นชัดๆหน่อยนึงเนาะอ่า ไปไหนละ นะ เขาก็บอกไว้ว่านะนี่ ความถ่วงจำเพาะของปูนซีเมนต์เนี่ยจะมีค่าอยู่ระหว่าง สามจุดศูนย์ห้า ถึง สามจุดสองศูนย์ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า เนื้อส่วนประกอบของเนื้อซีเมนต์เนี่ยเป็นยังไงนะคะความละเอียดของซีเมนต์นะคะปริมาณสารต่างๆในซีเมนต์มันเป็นยังไงนะคะมันก็จะให้ค่าความถ่วงจำเพาะที่แตกต่างกัน กรณีที่ได้ไม่มีการทดสอบหาค่าความถ่วงไอ้ความถ่วงจำเพาะของปูนซีเมนต์เนี่ยปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่หนึ่งเรามักจะสมมุติว่ามันมีค่าความถ่วงจำเพาะประมาณ สามจุดหนึ่งห้า นะคะอ่าเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมีค่าประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็โอ้อันนี้น่าเชื่อถือเราก็มาเขียนอ้างอิง สมมุติว่าเราได้ เราหาได้อันหนึ่งแล้วก็พอแล้วนะคะแต่จริงๆถ้าเราหาได้ สองสาม อันก็จะดีนะคะอันนี้อาจารย์เขียนตัวอย่างให้ดูเฉยอันเดียวเนาะ จากการศึกษาค้นคว้าพบว่าค่าความถ่วงจำเพาะของปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่หนึ่งเอ่อปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์มีค่าอยู่ระหว่าง สามจุดศูนย์ห้า ถึง สามจุดสองศูนย์ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับส่วนประกอบในเนื้อซีเมนต์นั้นอาจารย์ก็วงเล็บหนึ่งไว้วงเล็บหนึ่งก็คืออะไรคือไอ้ประโยคเนี้ยนะคะประโยคเนี้ย มันมาจากไอ้หนึ่งนี้หนึ่งนี่เป็นคนกล่าวไว้หนึ่งนี่ใครแล้วก็อ้างอิงข้างใต้ว่าหนึ่งเนี่ยมันมาจากเว็บไซต์นี่เว็บไซต์ตรงนี้นะอาจารย์ก็เอา ยู อาร์ แอล มาลงไว้ คนที่เขามาอ่านเขาได้ไปสืบค้นได้นะคะอ่า ซึ่งผลการทดสอบ สอดคล้องและอยู่ในช่วงดังกล่าวด้วยของเราได้ สามจุดหนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมก็อยู่ในช่วงอ่ะนะคะเราก็เขียนไว้เห็นไหมมันเป็นการย้ำเข้าไปว่าอุ้ยเราทำการทดสอบดีนะเออมันใกล้เคียงกับปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ของชาวบ้านเขาที่เขาได้กันนะคะอ่าถ้าใครมีหลายแหล่งก็อาจจะอ้างอิงมากนี้อาจจะไม่ใช่มีตัวเลขหนึ่งคนนี้อาจจะมีสอง สามนะคะหนึ่งหมายเลขหนึ่งคือใครหมายเลขสองคือใครหมายเลขสามคือใครเราอ้างอิงตั้งสามแหล่งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้คือส่วนของการวิเคราะห์เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์อย่างที่อาจารย์บอกต้องตอบสองคำถามนี้ให้ได้ นะคะผลการทดลองเราดีไหมทั้งสองครั้งแล้วก็เปรียบเทียบกับข้อมูลอ้างอิงเป็นอย่างไรนะคะอันนี้คือส่วนของการวิเคราะห์การทดสอบ หลังจากที่เราวิเคราะห์การทดสอบเสร็จแล้วนะคะเราเขียนพารากราฟนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปเขียนบทสรุปของการทดสอบปูนซีเมนต์นะคะ การทดสอบปูนซีเมนต์เรามาดูซิ การทดสอบปูนซีเมนต์ก็ต้องตอบคำถามสองข้อเหมือนกันอยู่ทำอะไรคุณทำอะไรทำทดสอบการทดสอบอะไรวัสดุคืออะไรต้องใส่มานะค่าที่ได้จากการทดสอบนี่เท่าไหร่ก็ต้องใส่มานะคะมีแค่นี้ง่ายๆนะคะตอบคำถามสองข้อนี้อ่ะของเราตะกี้ปูนซีเมนต์ใช่ไหมผลการทดสอบค่าความถ่วงจำเพาะของปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่หนึ่งเห็นไหมทำการทดสอบอะไรก็คือปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่หนึ่ง ได้ค่าความถ่วงจำเพาะ เท่ากับ สามจุดหนึ่งหนึ่ง เห็นไหมเอาต่อค่าเฉลี่ยมาเลย เห็นไหมคะ ทดสอบได้ค่าทดสอบเท่าไหร่เราก็ใส่เข้าไปจบอันนี้คือส่วนของปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์นะคะอ่าทีนี้ของเถ้าลอยก็ทำเหมือนกันคุณก็ต้องวิเคราะห์แล้วก็สรุปเหมือนกันนะคะอาจจะแยกพารากราฟกันนะคะอ่าอาจจะเป็นวิเคราะห์ของปูนซีเมนต์แล้วก็วิเคราะห์ของเถ้าลอยสรุปของปูนซีเมนต์แล้วก็สรุปของเถ้าลอยนะคะ ก็จะออกมาแล้วก็ส่งสแกนเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์แล้วก็ส่งอาจารย์ได้ในโฟลเดอร์นะคะ ใน Google Classroom นะคะ โอเคไหมคะอ่าประมาณนี้นะคะ นิสิตหวังว่านิสิตคงจะทำมาอย่างถูกต้องนะคะ แล้วอาจารย์จะรอตรวจเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ